วูฟ เธอจะไปงานวันเกิดของราพันเซลไหม เธอดูหล่อสุดๆเลย แต่ระวังนะ ในป่าน่ะเต็มไปด้วยโคลน ดูเหมือนฝนกำลังจะตกนะ ใจเย็นๆก่อนวูฟ มันเป็นแค่น้ำนะ ระวังโคลนด้วย เธอกำลังรอวูฟอยู่หรอสาวๆ ต้องเป็นเขาแน่ๆ เรามาเริ่มปาร์ตี้กันเถอะ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นหรอ อ้าว วูฟ กลิ่นฉุนของโคลนนี่ ดูเหมือนเจ้าหญิงเงือกน้อยกับราพันเซลจะมีแผนนะ ได้เวลาอาบน้ำ วูฟ โอ้ ใช่ วูฟกลัวน้ำ หยุดก่อน ราพันเซลกับเจ้าหญิงเงือกน้อยแค่อยากจะช่วยเธอนะ พวกเธอโอเคไหมสาวๆ โอ้ไม่ วูฟหายไปแล้ว เขาหายไปเลยอะ ใช่แล้ว เท้าเปื้อนโคลนของวูฟทิ้งรอยไว้เต็มไปหมด ราพันเซลจะรับหน้าที่ตามรอยนี้เอง ว่าแต่เจ้าหญิงเงือกน้อยหายไปไหนนะ ดูเหมือนว่าวูฟจะกลับเข้าไปในห้องของเขานะ เกิดอะไรขึ้นหรอ ตายแล้ว นี่มันน่าขยะแขยงอ่ะ ความคิดดีมากเลยราพันเซล มาทำความสะอาดกันก่อนเถอะ เยี่ยมเลย นั่นวูฟนี่ จับเขาไว้ ระวังในครัวด้วยนะทุกคน เฮ้ย เล่นสกปรกกันนี่ ดูเหมือนวูฟเจอที่ซ่อนตัวแล้ว โอ้ เจ้าหญิงเงือกน้อยหายไปเตรียมน้ำให้วูฟอาบนั่นเอง เขาตกหลุมพรางของสาวๆเข้าเต็มเปา วูฟกำลังจะตกลงไปในอ่างอาบน้ำแล้ว เห็นไหมวูฟ เธอไม่เห็นต้องกลัวน้ำเลย จะอะไรอีกล่ะตอนเนี้ย โอ้ ดูเหมือนว่าวูฟต้องทำความสะอาดแล้วล่ะ
ได้เวลาดูหนัง ต้องสนุกมากๆแน่เลยราพันเซล โอ้เธอจะดูหนังน่ากลัวหรอ แมงมุม อ้า ราพันเซล เธอต้องเข้มแข็งไว้ ฉันไม่คิดว่าจะใช้อันนี้นะ แต่ก็ไปกันเลย แมงมุมหายไปไหนนะ โอ้โอเจอแล้ว เกือบไปแล้วสิ นี่ไง ไอเดียเจ๋ง มาจับแมงมุมกันเถอะ อย่าส่งเสียงล่ะ นั่นล่ะ สุดยอด ทีนี้ก็ดูหนังได้แล้ว วิ่งราพันเซล วิ่ง ระวังนะบีส มีแมงมุมอยู่แถวนี้ มันมาอีกแล้ว ไม่นะบีส อย่าปล่อยมันนะ เธอไม่กลัวแมงมุมหรอกหรอ ไม่ เดี๋ยวก่อน อย่าฉีดยาใส่แมงมุมผู้น่าสงสารนะ โอ้ดูสิ เขาน่ารักมากเลย มันก็แค่อยากจะมาดูหนังกับพวกเธอเท่านั้นเอง เฮ้ย แล้วของแมงมุมน้อยล่ะ น่ากินจัง ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วสำหรับวันคริสต์มาส คุกกี้หายไปไหนหมด โอ้ไม่ แมลงสาบ พวกมันมาจากไหนเนี่ย มากไปนิดนึงนะ เธอว่าไหม โอ้ไม่ มีเยอะขึ้นอีก ฟังเจ้าหญิงเงือกน้อย พวกมันไม่ทำอันตราย แต่พวกมันมาจากไหนกันนะ ช่างสังเกตมากเจ้าหญิงเงือกน้อย ยี่ มันมาตามขยะพวกนี้นี่เอง ไม่ต้องห่วงบีส ปัญหามีทางแก้ ทุกอย่างดูสะอาดมากเลย คุกกี้ น่าอร่อยจัง เห็นไหมเจ้าชาย พวกมันไม่ได้น่ากลัว มันแค่หิว สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน ว้าว ภาพวาดสวยจังเลยหนูน้อย สำหรับอลิสใช่ไหม เธออิจฉาซินเดอเรลล่างั้นหรอ หนูน้อย มีไอเดียอะไรที่จะทำให้เธอสนใจบ้างมา
กำลังคิดจะเล่นใหญ่อยู่งั้นหรอ พวกเขากำลังเตรียมจัดงานวันเกิดให้เธอมาตั้งแต่ต้นน่ะ โอ้ไม่ ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทรากับบีสจะไม่สบายนะ โอ้ว้าว นั่นมันออกมาจากจมูกของเจ้าหญิงนิทราไม่ใช่เหรอ ทำอะไรกันน่ะ ฟังราพันเซลสิ พวกเธอต้องพักนะ ยี่ พวกเธอจะแข่งกันเป่าขี้มูกงานเหรอ เกมจบลงอย่างไม่ค่อยสวยงามนัก ทีนี้พวกเธอก็เลยป่วยกันหมดน่ะ อย่างน้อยบีสและก็เจ้าหญิงนิทราก็ช่วยดูแลเพื่อนๆได้นะ เย้ เจ้าหญิงนิทราชนะเกมนี้ แต่ฉันคิดว่าอลิสไม่ ว้าว เจ๋งไปเลย รีโมทเปลี่ยนอารมณ์
Huh?
โอ้ไม่ ดูเหมือนสาวๆจะโมโหแล้วนะ
Uh-huh.
เฮ้ย รีโมททำให้พวกเขาหัวเราะกันใหญ่เลยอะ ฉันคิดว่าเจ้าหญิงนิทราต้องการให้เธอไปเร็วขึ้นนะหนูน้อย
Ah.
ว้าว ตอนนี้เธอตั้งใจสุดๆ
Huh?
ฉันคิดว่าเธอทำเสียงดังมากเกินไปนะบิส นี่มันสะดวกจริงๆ โอ้ไม่ เธอทำให้เขาเศร้า เจ้าหญิงนิทรา เธอต้องจัดการเรื่องนี้นะ โอ้ไม่ หนูน้อยโกรธมาก ฉันคิดว่าเรื่องราวมันไปกันใหญ่แล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้เธอไม่ต้องกังวลเรื่องอารมณ์แปรปรวนแล้วล่ะ เตรียมตัวสำหรับวันฮาโลวีนเหรอ บีส นั่นมันแมงมุมนี่ ดูเหมือนราพันเซลจะแกล้งหลอกเธอในวันฮาโลวีนนะ นั่นเสียงอะไรน่ะ อลิส มันคือเสียงราพันเซลกับไมค์ของเธอ
Hmm. Mm. Ah. Huh?
หนังสยองขวัญเหรอ น่าสนุกจัง
Ah?
ไม่ต้องกลัวไป ก็แค่ราพันเซลแต่งตัวเป็นผีเท่านั้นเอง ดูเหมือนว่าคนชอบแกล้งจะโดนแกล้งกลับแล้วล่ะ ใช้เวทมนต์กันอยู่หรอเจ้าหญิงเงือกน้อย เธอสร้างบีสขึ้นมาอีกคนหนึ่ง โอ้ไม่ เขาร้ายมาก พวกเธอต้องหยุดเขานะ หยุดนะเธอทำเละเทะหมดแล้ว เฮ้ยเอาคืนมานะ อย่าวิ่งหนีสิเธอต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะ ไม่เบลนั่นไม่ใช่เขา โอ้ไม่ ความโกลาหลนี้ต้องจบได้แล้ว นั่นมันหนักกว่าเดิมอีกอะ เธอกำลังทำอะไรนะ ไม่ราชินีหิมะเขาไม่ได้ทำนะ มีบีสองคน บีสตัวร้ายหายไปแล้ว ดีขึ้นเยอะเลย